สวัสดีค่ะ วันนี้ I Will Go ได้มาเที่ยวงาน Halloween Horror Night ที่ Universal Studio ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งจัดเป็นปีที่ 11 แล้ว โดยปีนี้จัดตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน ถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ปีนี้พิเศษกว่าปีก่อนๆ คือมีบ้านผีสิง 5 หลัง และโซนหลอนอีก 3 โซน ให้เราได้สัมผัสความหลอนในรูปแบบที่แตกต่างกันไป การเดินทางมาสิงคโปร์นี้ค่อนข้างสะดวก คือไม่ต้องมีวีซ่าก็สามารถเดินทางมาได้เลย ใช้เวลาบินแค่ 1 ชั่วโมง 40 นาทีก็มาถึงสนามบินชางงีแล้ว เพียงแต่ก่อนเดินทางภายใน 3 วัน ต้องลงทะเบียน SG Arrival Card เป็นการชี้แจงสุขภาพก่อนเข้าประเทศแบบออนไลน์ หากไม่ลงทะเบียนมาก่อนจะต้องลงทะเบียนที่หน้าด่านตม.ซึ่งจะทำให้เสียเวลา สำหรับคนนั่งวีลแชร์ เลี้ยวขวาตรงนี้เพื่อลงลิฟต์ได้เลยค่ะ ที่ตม.เราเพียงแค่ยื่นพาสปอร์ต ข้อมูลการลงทะเบียนของเราก็จะขึ้นที่หน้าจอเจ้าหน้าที่เลย เพียงแค่นี้ก็เข้าประเทศได้แล้ว หลังจากนั้นก็มารับกระเป๋า จุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดอย่างหนึ่งเมื่อมาสิงคโปร์ ก็คือน้ำตกยักษ์ที่ห้างจีเวล ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าติดกับสนามบิน เดินตามทางมาเรื่อยๆ ก็จะไปยังห้าง เดินมานิดเดียวก็มาถึงทางเชื่อมไปน้ำตก น้ำตกลงมาจากหลังคาสู่บ่อน้ำขนาดใหญ่ข้างล่าง สามารถขึ้นไปดูชั้นบนได้ ซึ่งก็เป็นชั้นอื่นๆของห้างนั่นเอง มีลิฟต์อยู่ใกล้ๆน้ำตก ก็จะได้รูปในมุมสวยงามที่แตกต่างกันไป ถ่ายรูปกับน้ำตกเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นมาชั้น 3 ของสนามบิน เพื่อขึ้นรถไฟ transfer ไปเทอร์มินอล 2 เพื่อต่อรถไฟเข้าเมืองค่ะ ถึงเทอร์มินอล 2 ออกจากรถไฟแล้วเดินหาลิฟต์ค่ะ เพื่อต่อรถไฟเข้าเมืองไปที่พัก ลงลิฟต์มาถึงชั้นนี้มาซื้อบัตรโดยสารก่อนค่ะ โดยซื้อแบบตั๋วนักท่องเที่ยวหรือ Tourist Pass เป็นตั๋วแบบเหมาไม่จำกัดครั้งในการเดินทาง 1 วันราคา 22 เหรียญ 2 วัน 29 เหรียญ และ 3 วัน 34 เหรียญ แต่จะรวมมัดจำ 10 เหรียญ สามารถขอคืนได้ แต่ขอคืนได้ไม่เกิน 3 วันนับจากวันหมดอายุบัตร ซึ่งบัตรแบบนี้เหมาะกับคนเดินทางมากๆ สามารถใช้เดินทางได้ทั้งรถไฟ รถบัส และรถรางเบา ซึ่งเป็นระบบขนส่งสาธารณะของที่นี่ ได้บัตรแล้วก็เดินทางเข้ารถไฟกันเลยค่ะ โดยรถไฟสายนี้มีแค่ 3 สถานี เพราะเป็นสายรับส่งผู้โดยสารระหว่างสนามบิน กับรถไฟสายอื่น ๆ ที่เข้าเมืองเท่านั้น และเราก็นั่งแค่สถานีเดียวไปลงที่สถานี Expo ถึงสถานี Expo ลงลิฟต์ไปต่อรถไฟสายสีน้ำเงิน หรือสายดาวทาวน์ไลน์ ที่สิงคโปร์นี้หาลิฟต์ง่ายค่ะ ออกจากรถไฟมองซ้ายขวาก็จะเจอลิฟต์เลย แต่ต้องเดินเยอะหน่อยเพราะสถานีรถไฟใหญ่มาก ต้องขึ้นลิฟต์ไปแต่ละชั้นแล้วเดินต่อไปหาลิฟต์เพื่อไปอีกชั้น ดังนั้นอาจต้องเผื่อเวลาในการเดินทางไว้บ้าง จนในที่สุดก็เดินทางถึงชานชาลาสายสีน้ำเงิน และก็นั่งมาถึงสถานีปลายทางที่เป็นที่ตั้งของโรงแรมที่เราจองไว้ สถานีฟาเลอร์พาร์คในย่านลิตเติ้ลอินเดีย ออกจากลิฟต์มาขวามือก็คือโรงแรมที่เราพักเลยค่ะ แต่ฝั่งนี้เป็นบันไดต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่ง ถึงแล้วค่ะ ล็อบบี้โรงแรม ห้องพักอยู่ชั้น 9
ทูอะไรอะ
ซึ่งเป็นห้องพักสำหรับผู้ใช้วีลแชร์โดยเฉพาะ ขนาดห้องกำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ส่วนห้องน้ำถือว่าใหญ่มากและสะดวกสำหรับวีลแชร์ มีที่นั่งสำหรับอาบน้ำกางออกมาได้ ห้องอาหารอยู่ชั้น 5 สำหรับทานอาหารเช้า แต่วันนี้เรามาทานมื้อเที่ยง
ทำไม ข้างในไหนหมายถึงในนี้เหรอ
อาหารไทยก็มีนะคะ เราสั่งต้มยำ ส้มตำ ผัดไทย รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว สระว่ายน้ำก็อยู่หลังร้านอาหาร โรงแรมนี้เลยค่ะ Holiday Inn รอบๆก็เต็มไปด้วยร้านอาหารอินเดีย
โอ้ย sorry sorry
เป็น step อะ ต้องเอาหลังขึ้น
โค้ด
แล้วก็เดินทางไป Universal Studio กันค่ะ นั่งรถไฟมาลงสถานี Harbourfront เพื่อมาห้าง Vivo City แล้วขึ้นลิฟต์ไปชั้น 3 ของห้าง เพื่อซื้อตั๋วรถไฟไปเกาะเซนโตซา
เราไม่ต้องซื้อตั๋วใช่ไหม
แล้วตังค์ซื้อมันรวมไหมอะ
ราคาตั๋ว 4 ดอลลาร์ ลดเหลือ 2 ดอลลาร์สำหรับวีลแชร์ ถ้าไม่ต้องการขึ้นรถไฟสามารถเดินไปได้นะคะ มีทางเดินจากห้าง Vivo City ระยะทางประมาณ 700 เมตร ครั้งแรกที่มาที่นี่เราเดินไป เพราะคนขึ้นรถไฟเยอะมาก รถไฟจอด 2 สถานี สถานีแรกคือ Universal Studio นี้ อีกหนึ่งสถานีคือสถานีเซนโตซารีสอร์ท ถึงแล้วค่ะ Universal Studio สัญลักษณ์ของ Universal Studio ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปด้วย หลังจากนั้นก็มาซื้อบัตรผ่านประตูราคา 82 ดอลลาร์ สามารถเล่นได้ทุกเครื่องเล่นนะคะ ไม่จำกัดรอบ โซนแรกที่มาถึงคือฮอลลีวูด โซนนี้เป็นโซนแห่งความบันเทิง มีร้านอาหาร ร้านค้าในบรรยากาศของฮอลลีวูด มินเนี่ยนมาร์ทร้านโปรดของเราค่ะ โซนต่อมาก็คือนิวยอร์กและไซไฟซิตี้ เป็นโซนที่ดูล้ำสมัยมากๆ มีเครื่องเล่นสุดมันที่เน้นการผจญภัย และมีความหวาดเสียวสุดๆไปเลยค่ะ เจอแล้วค่ะเครื่องเล่นแรกที่น่าสนใจ ทรานส์ฟอร์เมอร์ ทางเข้าเครื่องเล่นเป็นทางลาดค่ะ ที่ไม่เห็นนักท่องเที่ยวคนอื่นเพราะเราเข้าช่องเอ็กเพรสค่ะ ซึ่งเป็นการซื้อเพิ่มจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวกับคนอื่น เหมาะสำหรับวันที่คนมากันเยอะมาก ต่อคิวกันยาวๆ มาถึงจุดรอเข้าเครื่องเล่นแล้วค่ะ เครื่องเล่นนี้เราต้องนั่งรถที่วิ่งไปตามห้องต่างๆ ใส่แว่นตาสามมิติดูฉากจำลองจากภาพยนตร์
No! Gotta catch him!
Bumblebee, up on the catwalk. Behind you. Got it. Mission to go.
แต่ละห้องจะมีฉากที่แตกต่างกันไป สนุกตื่นเต้นสมจริงทุกฉากเลยค่ะ
Wait, something's wrong. It's Devastator. We're in his vortex. We need cover. Hold on. Side.
รถวิ่งไม่เร็วมาก ทำให้ไม่น่ากลัวเท่าไร
This mission. Look out, it's Bone Crusher. My gun's jammed. Get it. Oh no. It's him again. Activate battle shields. We're hit! Humans. Hold on! Brace yourself! We're on our own. What do we do?
Beg for mercy.
No more running, recruits. He wants the Allspark? He can have it! Oh no!
Evac, report in. Your bravery saved the planet. Well done, freedom fighters.
เป็นเครื่องเล่นที่เราชอบที่สุด
Way to improvise, team.
จนต้อง เล่นถึง 2 รอบ
Thanks for meeting the challenge. Let's head on back to base. You can ride with Evac anytime.
วีลแชร์สามารถเข้าถึงเครื่องเล่นได้ทุกชนิดนะคะ อยู่ที่ว่าเราเองสามารถขึ้นไปนั่งและเล่นได้หรือไม่ สำหรับเครื่องนี้เราขอผ่านค่ะ มาเล่นเครื่องนี้แทน Revenge of the Mummy แต่ก็คิดผิดค่ะ เพราะเครื่องนี้น้องๆรถไฟเหาะวิ่งเร็วมาก ขึ้นทางชัน ดิ่งลงทางชันๆอย่างรวดเร็ว เลี้ยวซ้ายขวาอย่างแรงและเร็ว รอบเดียวพอค่ะ เครื่องเล่นส่วนมากไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปตอนเล่นค่ะ มีบริการล็อกเกอร์เก็บของนะคะ ฟรี 45 นาทีแรก อยู่ข้างๆเครื่องเล่นอียิปต์ มาโซนจูราสสิกปาร์คได้แป๊บเดียว เพราะฝนกำลังจะตก ต้องไปหลบฝนที่โซน Far Far Away เพราะอยู่ในตัวอาคาร เป็นการดูหนังสามมิติใส่แว่น มีบริเวณสำหรับคนนั่งวีลแชร์โดยเฉพาะ แต่ถ้านั่งเก้าอี้ปกติจะได้บรรยากาศที่สมจริงมากขึ้น เพราะเก้าอี้จะโยกไปตามจังหวะของฉากในภาพยนตร์
อ้าว
ออกมาจากโรงหนังจะเป็นส่วนขายของที่ระลึก และเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆ ถึงตอนนี้ฝนก็ยังตกพรำๆ ดังนั้นการแสดงกลางแจ้งจึงถูกยกเลิก รู้สึกเสียดายมากและตอนนี้ใกล้ถึงเวลาปิดแล้ว และต้องมาหลบฝนอยู่ในโซนนี้ จะ 5 โมงเย็นแล้วต้องออกไปข้างนอกก่อนค่ะ เพื่อกลับเข้ามาอีกรอบสำหรับงานฮาโลวีน ระหว่างรอเวลาก็เดินหาของกิน และเดินตามร้านค้าต่างๆเพื่อรอเวลา ตอนนี้ยังไม่6 โมงดี แต่มีคนมารอคิวเข้างานกันแล้ว ส่วนมากเป็นกลุ่มวัยรุ่นสิงคโปร์ เราก็สงสัยว่างานเขาเริ่มทุ่มครึ่ง จะรีบมารอคิวอะไรเร็วขนาดนี้ แล้วเขาก็เปิดให้เข้างานตอน1 ทุ่มตรง ก็เข้าใจว่าเขาคงเปิดก่อนเวลาเพราะคนมารอเยอะ
ไปเลยไปเลย มันไม่ได้ปวดขนาดนั้น
แต่เขาวิ่งอะไรกัน ในใจก็คิดว่าอยากจะดูบ้านผีสิงอะไรขนาดนั้น และเขาปิดตั้งเที่ยงคืนครึ่ง ในที่สุดก็รู้สาเหตุว่าเขาวิ่งทำไมกัน เพราะข้างหน้าคือมินิคอนเสิร์ตเดอะวีเคน
ก็ที่ป้ายตะกี้ไง
ไม่นึกว่าเขาไม่มา
ไม่เห็ เวทีมัน
พอเราเดินมาถึงคนก็เต็มหมดแล้ว ไปไหนต่อไม่ได้แถมยังอยู่ในจุดที่มองไม่เห็นเวที ต้องยืนอยู่ตรงนี้กว่า 30 นาทีจนคอนเสิร์ตจบ หลังจากนั้นก็เริ่มไปงานฮาโลวีนได้ค่ะ
เดี๋ยวไปได้จะถ่าย
ฝั่งนี้ตอนกลางวันเราไม่ได้มา กำลังก่อสร้างอาณาจักรมินเนี่ยน เดินมาเรื่อยๆก็เข้าสู่โซนหลอนกันแล้วค่ะ ตรงนี้เราต้องเดินผ่านผีที่คอยหลบอยู่ตามมุมต่างๆ หรืออาจนอนอยู่กับพื้นแล้วลุกขึ้นมาในจังหวะที่เราเดินผ่าน ตรงนี้เป็นบ้านผีสิง เขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอ
โอเค โอเค
สำหรับตรงนี้รู้สึกจะแถวยาวที่สุด เพราะเป็นการจำลองฉากจากซีรีส์ดัง สำหรับเราชอบโซนนี้ที่สุด โซนที่เรียกว่าท่าเรือคนตาย เป็นการเผชิญหน้ากับบุคคลจริงในประวัติศาสตร์อย่างมาดามดรากอน โจรสลัดจีนในตำนานที่น่าสะพรึงกลัวและลูกเรือของเธอ
นึกว่าไม่ใช่ เว้ยเมื่อกี้นึกว่าไม่ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่เห็น
ถ้าเป็นบ้านผีสิงจะมีเจ้าหน้าที่เดินนำหน้านะคะ สำหรับวีลแชร์ แต่โซนหลอนแบบนี้ไม่มีค่ะ
เสียง
เนื่องจากบ้านผีสิงค่อนข้างมืด จึงมีเจ้าหน้าที่ถือไฟฉายส่องทางเดินนำหน้า เพื่อความปลอดภัยของเรา แต่ก็จะทำให้ความรู้สึกน่ากลัวลดน้อยลง บ้านผีสิงทั้ง 5 หลังประกอบด้วย The Weeknd After All T Dawn Nightmare เป็นบ้านผีสิงหลังใหม่ล่าสุด ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 5 ของ The Weeknd คือ Dawn FM Rebirth of the Matriarch บ้านผีสิงเกี่ยวกับฉากพิธีกรรมการปลุกผู้เฒ่าหญิงให้ฟื้นจากความตาย Descent into Hell บ้านผีสิงจากตำนานจีน ผู้ถูกพิพากษาจะได้รับการลงโทษจากกษัตริย์ยมราช และถูกส่งลงนรก Grim Encounter บ้านผีสิงในธีมของนักเป่าปี่แห่งฮาเมลิน ซึ่งเปลี่ยนเทพนิยายให้กลายเป็นเรื่องสยองขวัญ และ 5 House of Undead บ้านผีสิงซอมบี้จากซีรีส์ดังทาง Netflix เป็นการจำลองฉากต่างๆจากซีรีส์ดังกล่าว ส่วนโซนหลอน 3 โซนก็คือ โซนท่าเรือคนตาย โซนหมู่บ้านต้องคำสาป หมู่บ้านของชาวอินเดียที่เคยรุ่งเรือง แต่ต้องคำสาปจากเหล่าทวยเทพ และ The Hacker เทคโนโลยี AI ที่ครองอำนาจเหนือโลกมนุษย์ ตามทางเดินก็จะมีคนแต่งเป็นผีเดินไปมา เดินไปเดินมาก็รู้ว่ากำลังจะมีโชว์อะไรสักอย่าง เดินมาถึงก็รู้ว่าเป็นโชว์ที่ตอนกลางวันเขายกเลิกไป เป็นการแสดงโชว์สตันท์จำลองฉากจากหนังเรื่อง Waterworld เป็นการแสดงทางน้ำที่น่าตื่นตาตื่นใจทีเดียวค่ะ ดูโชว์จบก็ถึงเวลาสวนสนุกปิดพอดีค่ะ ปัญหาตอนนี้คือจะกลับโรงแรมยังไง เพราะรถไฟหยุดวิ่งแล้ว ถ้าไม่รถเมล์ก็ต้องแท็กซี่ เราจึงเดินมาที่หน้าโรงแรมครอฟฟอร์ดเพื่อมาเรียกแท็กซี่
อาตา
ซึ่งก็ไกลพอสมควร แท็กซี่ปกติรอนาน เราจึงเรียกแกร็บ
นี่ไง
มาแล้วค่ะแกร็บรถดีทีเดียว
ต้อง โอ้ ได้ไหม
เป็นการนั่งแกร็บที่แพงที่สุดเท่าที่เคยนั่งมา ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ค่าโดยสาร 52 เหรียญ หรือประมาณ 1,300 บาท